อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหัง นิทุกโข โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหัง อัพยาปัชโช โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานัง ปริหรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ รักษากาย วาจา ใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ